แฟนๆทนไม่ไหวฟาดกลับ ชาวเน็ตวอน แอฟ ทักษอร ออกมาพูดเรื่องนี้ ถูกจับตาเรื่องราวของความรักอยู่เรื่อยๆสำหรับแอฟ ทักษอร ซึ่งแม่ก็ออกมาชี้แจงอยู่เรื่อยๆว่าตอนนั้นไม่ได้คุยกับใคร ตอนนี้โสด 100% แต่ล่าสุดจู่ๆก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งคอมเมนต์ใต้โพสต์ในอินสตาแกรมของแม่แอฟ @F_แท็กแซมที่บอกว่า แม่แอฟก็จะคบผู้ชายตีเมียจริงหรอคะ เราไม่สบายใจเรารักแม่แอฟนะคะ และเป็นห่วงน้องแค่สัญญา X มันเปลี่ยนไม่ได้นะคะ ถ้าเขาคนนั้นใช้ชื่อแม่สร้างกระแสช่วยออกมาพูดด้วยนะคะ รักนะคะ ต้องการให้แม่แอฟและน้องปีได้รักใหม่ที่ดีที่สุดนัดอีวิทค่ะ งานนี้ชาวเน็ตหลายคนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อว่า ขีดกลางแม่แอฟเคยให้สัมภาษณ์ในรายการแฉเมื่อเดือนธันวาว่าไม่ได้คบคนนี้นะคะ ขีดกลางคุณคือผู้ที่ไม่ใช่คนรักคุณแอฟจริงค่ะ เป็นคำถามที่แฝงด้วยอะไรค่ะ ขีดกลางเพอเจอร์ ขีดกลางศาลเขายกฟ้องแล้วถ้าติดตามจริงๆ คงจะรู้นะ ส่วนคุณแอฟเขาจะคบใครมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเขาคบใครแล้วมีความสุข